เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ หกสิบ หน้า สามร้อยแปดสิบเก้า ถึง สี่ร้อยสอง อุทาลกชาดกว่าด้วยจรณธรรม ชฎิลเหล่าใดครองหนังเสือพร้อมทั้งเล็บ ฟันเคลอะ รูปร่างเถอะทะ ร่ายมนอยู่ ชฎิลเหล่านั้นเป็นผู้รู้การประพฤติตบะและการสาธยายมนนี้ในความเพียรที่มนุษย์จะพึงทำกัน จะพ้นจากอบายได้ละหรือ ข้าแต่พระราชา ถ้าบุคคลเป็นพหูสูตร ไม่ประพฤติธรรม ก็จะพึงกระทำกรรมอันลามกทั้งหลายได้ แม้จะมีเวทตั้งพัน อาศัยแต่ความเป็นพหูสูตร ยังไม่บรรลุจรณธรรม จะพ้นจากทุกข์ไปไม่ได้เลย แม้บุคคลผู้มีเวทตั้งพัน อาศัยแต่ความเป็นพหูสูตรนั้นยังไม่บรรลุจรณธรรมแล้ว จะพ้นจากทุกข์ไปไม่ได้ อาตมาภาพย่อมสำคัญว่าเวททั้งหลายก็ย่อมไม่มีผล จรณธรรมอันมีความสำรวมเท่านั้นเป็นความจริง เวททั้งหลายจะไม่มีผลก็หามิได้ จรณธรรมอันมีความสำรวมนั่นแลเป็นความจริง แต่บุคคลเรียนเวททั้งหลายแล้วย่อมได้รับเกียรติคุณท่านผู้ฝึกฝนตนด้วยจรณธรรมแล้วย่อมบรรลุถึงสันติ บุตรที่เกิดแต่มารดาบิดาและเผ่าพันธุ์ใดอันบุตรจะต้องเลี้ยงดูอาตมาภาพเป็นคนคนนั้นแหละมีชื่อว่าอุทาลกะเป็นเชื้อสายของวงตระกูลโสธิยะแห่งท่านผู้เจริญดูก่อนท่านผู้เจริญบุคคลเป็นพราหมณ์ได้อย่างไรเป็นพราหมณ์เต็มที่ได้อย่างไรความดับรอบจะมีได้อย่างไรผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรมะบัณฑิตเรียกว่ากระไรบุคคลเป็นพราหมณ์ต้องบูชาไฟเป็นนิจต้องรดน้ำเมื่อบูชายัญต้องยกเสาเจวิตผู้กระทำอย่างนี้จึงเป็นพราหมณ์ผู้เกษมด้วยเหตุนั้นชนทั้งหลายจึงได้พากันสรรเสริญว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมะความหมดจดย่อมไม่มีด้วยการรดน้ำอันหนึ่งพราหมณ์จะเป็นพราหมณ์เต็มที่ด้วยการรดน้ำก็หาไม่ขันติและโสรจะย่อมมีไม่ได้ทั้งผู้นั้นจะเป็นผู้ดับรอบก็หามิได้ดูก่อนท่านผู้เจริญบุคคลเป็นพราหมณ์ได้อย่างไรและเป็นพราหมณ์เต็มที่ได้อย่างไรความดับรอบจะมีได้อย่างไรผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรมะบัณฑิตเรียกว่ากระไร บุคคลผู้ไม่มีไร่นาไม่มีพวกพ้องไม่ถือว่าเป็นของเราไม่มีความหวังไม่มีบาปคือความโลภสิ้นความละโมบในภพแล้วผู้กระทำอย่างนี้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ผู้เกษมเพราะเหตุนั้นชนทั้งหลายจึงได้พากันสรรเสริญว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรมะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนจันทานคนเทอยากเยื่อทั้งปวงเป็นผู้สงบเสงี่ยมฝึกฝนตนแล้วย่อมดับรอบได้ทั้งหมดเมื่อคนทุกๆคนเป็นผู้เย็นแล้วยังจะมีคนดีคนเลวอีกหรือไม่กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนจันทานคนเทอยากเยื่อทั้งปวงเป็นผู้สงบเสงี่ยมฝึกฝนตนแล้วย่อมดับรอบได้ทั้งหมดเมื่อคนทุกๆคนเป็นคู่เย็นแล้วย่อมไม่มีคนดีคนเลวเลยกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนจันทานคนเทอยากเยื่อทั้งปวงเป็นผู้สงบเสงี่ยมฝึกฝนตนแล้วย่อมดับรอบได้ทั้งหมดเมื่อคนทุกๆคนเป็นผู้เย็นแล้วย่อมไม่มีคนดีคนเลวเลยเมื่อเป็นอย่างนี้ท่านชื่อว่าทำลายความเป็นเชื้อสายแห่งตระกูลโสตถิยะจะประพฤติเพศพราหมณ์ที่เขาสรรเสริญกันอยู่ทำไม วิมานที่เขาคลุมด้วยผ้ามีสีต่างๆกันเงาแห่งผ้าเหล่านั้นย่อมเป็นสีเดียวกันหมดสีที่ย้อมนั้นย่อมไม่เกิดเป็นสีฉันใดในมนุษย์ทั้งหลายก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อใดมานพบริสุทธิ์เมื่อนั้นมานพเหล่านั้นเป็นผู้มีวัดดีเพราะรู้ทั่วถึงธรรมะย่อมละชาติของตนได้จบอุทาลกชาดกที่สี่อรรถกถาอุทาลกชาดกพระศาสดาเมื่อเสด็จประทับอยู่ณพระมหาวิหารเชตวันทรงปารภภิกษุผู้หลอกลวงรูปหนึ่งตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าคาราชินาชดิลาปังกทันตาดังนี้เรื่องย่อมีว่าแม้บวชในพระศาสนาอันมีธรรมะเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ได้แล้วก็ยังชอบประพฤติเรื่องหลอกลวงสามสถานเพื่อต้องการปัจจัยทั้งสี่ครั้งนั้นพวกภิกษุเมื่อจะประกาศโทษของเธอตั้งเรื่องสนทนากันในธรรมสภาว่าผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุชื่อโน้นบวชในพระศาสนาอันประกอบด้วยธรรมะเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์เห็นปานนี้แล้วยังจะอาศัยการหลอกลวงเลี้ยงชีวิตอยู่เล่าพระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อกี้พวกเธอสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อพวกภิกษุกราบทูลให้ทรงทราบแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในครั้งก่อนเธอก็หลอกลวงเหมือนกันทรงนำอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณพระนครพาราณสีพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นปุโรหิตเป็นบัณฑิตเฉลียวฉลาดวันหนึ่งท่านไปเล่นอุทยานเห็นหญิงแพทย์สยารูปงามนางหนึ่งติดใจสำเร็จการอยู่ร่วมกับนางนางอาศัยท่านมีครรภ์ครั้นรู้ว่าตนมีครรภ์ก็บอกท่านว่าเจ้านายฉันตั้งครรภ์แล้วละในเวลาเด็กเกิดเมื่อดิฉันจะตั้งชื่อจะขนานนามเขาว่าอย่างไรเจ้าคะท่านคิดว่าเพราะเด็กเกิดในท้องวรรณทาสีไม่อาจขนานนามตามสกุลได้แล้วกล่าวว่าแม่นางเอ๋ยต้นไม้ที่ป้องกันลมได้ต้นนี้ชื่อว่าต้นคูณเพราะเราได้เด็กที่นี้เธอควรตั้งชื่อเขาว่าอุทาลกะเถิดอุทาลกะหมายถึงต้นคูณแล้วได้ให้แหวนสวมนิ้วชี้ไปสั่งว่าถ้าเป็นธิดาเธอพึงเลี้ยงดูเด็กนั้นด้วยแหวนนี้ถ้าเป็นบุตรละก็พึงส่งตัวเขาผู้เติบโตแล้วแก่ฉันต่อมานางคลอดบุตรชายได้ขนานนามว่าอุทาลกะเขาเติบโตแล้วถามมารดาว่าแม่จ๋าใครเป็นพ่อของฉันนางตอบว่าปุโรหิตพ่อเขากล่าวว่าถ้าเช่นนั้นฉันต้องเรียนพระเวทแล้วรับแหวนและค่าคำนับอาจารย์จากมือมารดาเดินทางไปตักกะศิลาเรียนศิลปะในสำนักอาจารย์ทิสาปาโมกอยู่เห็นคณะดาบสคณะหนึ่งคิดว่าในสำนักของพวกนี้คงมีศิลปะอันประเสริฐเราจักเรียนศิลปะนั้นเพราะความโลภในศิลปะจึงบวชพอทำวัดปฏิบัติแก่ดาบสเหล่านั้นแล้วก็ถามว่าข้าแต่ท่านอาจารย์ทั้งหลายโปรดให้ข้าพเจ้าศึกษาในศิลปะที่ท่านรู้เถิดดาบสเหล่านั้นก็ให้เขาศึกษาตามทำนองที่ตนรู้ดาบสทั้งห้าร้อยไม่ได้มีเลยแม้แต่รูปเดียวที่ฉลาดยิ่งกว่าเขาเขาคนเดียวเป็นยอดของดาบสเหล่านั้นทางปัญญาครั้งนั้นพวกดาบสเหล่านั้นจึงประชุมกันยกตำแหน่งอาจารย์ให้แก่เขาครั้นแล้วเขากล่าวกับดาบสเหล่านั้นว่าผู้นิรทุกข์พวกคุณพากันบริโภคเผือกมันและผลไม้ในป่าเป็นอาหารอยู่กันในป่าเหตุไรจึงไม่พากันไปสู่ดินแดนมนุษย์เล่าพวกดาบสตอบว่าผู้นิรทุกข์ธรรมดาพวกมนุษย์ให้ทานมากๆแล้วก็ขอให้ทำอนุโมทนาขอให้กล่าวธรรมกถาพากันถามปัญหา พวกเราไม่ไปในถิ่นมนุษย์นั้นเพราะเกรงภัยนั้นเขากล่าวว่าแม้ถึงว่าจักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิการพูดให้จับใจละก็เป็นภาระของฉันพวกท่านอย่ากลัวเลยจึงท่องเที่ยวไปกับพวกดาบสนั้นลุถึงพระนครพาราณสีโดยลำดับพักอยู่ในพระราชอุทยานพอรุ่งขึ้นก็เที่ยวภิกษาไปตามประตูบ้านกับดาบสทั้งปวงพวกมนุษย์พากันให้มหาทานรุ่งขึ้นพวกดาบสก็พากันเข้าสู่พระนครพวกมนุษย์ได้พากันให้มหาทานอุทาลกะดาบสกระทำอนุโมทนากล่าวมงคลวิสัชนาปัญหาพวกมนุษย์พากันเลื่อมใสได้ให้ปัจจัยมากมายชาวเมืองทั่วหน้าพากันกราบทูลแด่พระราชาว่าดาบสผู้ทรงธรรมเป็นบัณฑิตเป็นคณะศาสดามาถึงแล้วพระราชาตรัสถามว่าอยู่ที่ไหนทรงสดับว่าในอุทยานก็ตรัสว่าดีละวันนี้เราจักไปพบดาบสเหล่านั้นยังมีบุรุษผู้หนึ่งได้ไปบอกแก่อุทาลกะว่าข่าวว่าพระราชาจักเสด็จมาเยี่ยมพระคุณเจ้าทั้งหลายเขาเรียกคณะฤาษีบอกว่าผู้นิรทุกข์ทั้งหลายข่าวว่าพระราชาจักเสด็จมาธรรมดาท่านผู้เป็นใหญ่ทำให้พอใจได้เสียวันหนึ่งแล้วก็พอใจไปตลอดชีพพวกดาบสพากันถามว่าท่านอาจารย์ครับก็พวกกระผมต้องทำอะไรกันเล่าเขากล่าวอย่างนี้ว่าในพวกท่านบางพวกจงประพฤติวัคคุลิวัตรหมายถึงข้อปฏิบัติอย่างค้างคาวบางพวกจงตั้งหน้านั่งกระยงบางพวกจงพากันนอนบนหนามบางพวกจงผิงไฟห้ากองบางพวกจงพากันแช่น้ำบางพวกจงพากันสังวัทยายมนในที่นั้นๆพวกดาบสกระทำตามนั้นฝ่ายตนเองชวนดาบสที่ฉลาดฉลาดมีวาทะคมคายแปดหรือสิบรูปไว้วางคัมภีร์ที่สวยงามไว้บนกากะเยียที่ชวนดูแวดล้อมด้วยอันเตวาสิกนั่งเหนืออาสนะที่จัดไว้เป็นอันดีขณะนั้นพระราชาตรัสชวนปุโรหิตเสด็จไปพระอุทยานกับบริวารขบวนใหญ่ทอดพระเนตรเห็นดาบสเหล่านั้นพากันประพฤติตบะผิดผิดกันอยู่ทรงเลื่อมใสว่าท่านพวกนี้พ้นแล้วจากภัยในอบายเสด็จถึงสำนักอุทาลกะดาบสทรงพระปฏิสันถานประทับนั่งณส่วนข้างหนึ่งมีพระมนัสยินดีเมื่อตรัสสนทนากับท่านปุโรหิตตรัสคาถาแรกว่า ชฎิลเหล่าใดครองหนังเสือพร้อมเล็บฟันเครอะรูปร่างเถอะทะร่ายมนอยู่ชฎิลเหล่านั้นเป็นผู้รู้การประพฤติตบะและการสาธยายมนนี้ในความเพียรที่มนุษย์จะพึงทำกันจะพ้นจากอบายได้ละหรือบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าคราชินาความว่าประกอบด้วยหนังเสือพร้อมด้วยเล็บบทว่าปังกทันตาความว่ามีฟันอันมนทินจับแล้วเพราะไม่เคี้ยวไม้สีฟันบทว่าหุมมัคคารูปาความว่าในตาไม่หยอดตาร่างกายมิได้ประดับมีผ้าผ้าสกกระปกบทว่ามานุสเกจะโยเคความว่าพวกมนุษย์ควรกระทำความเพียรบทว่าอิทังวิทูความว่ารู้อยู่ซึ่งการประพฤติตบะและการท่องมนต์นี้บทว่าอปายาความว่าพระราชาตรัสถามว่าอาจารย์พ้นจากอบายสี่เหล่านี้ได้อย่างไรหรือท่านปุโรหิตได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้วดำริว่าพระราชาพระองค์นี้ทรงเลื่อมใสในฐานะอันไม่ควรเราจะนิ่งเสียไม่ได้ละจึงกล่าวคาถาที่สองว่าข้าแต่พระราชาถ้าบุคคลเป็นพหูสูตรแต่ไม่ประพฤติธรรมะก็จะพึงกระทำกรรมอันลามกทั้งหลายได้แม้จะมีเวทตั้งพันอาศัยแต่ความเป็นพหูสูตรยังไม่บรรลุจรณธรรมจะพ้นจากทุกข์ไปไม่ได้เลยบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพหุสุโตความว่าข้าแต่มหาราชเจ้าถ้าบุคคลทนงตนว่าเราเป็นพหูสูตรดังนี้แม้จะมีเวทเชี่ยวชาญไม่ประพฤติกุศลธรรมทั้งสิบประการก็พึงกระทำบาปด้วยทวารทั้งสามได้เหมือนกันเวททั้งสามยกเสียเถิดต่อให้มีเวทตั้งพันมิได้บรรลุจรณธรรมคือสมาบัติแปดแล้วจะอาศัยความเป็นพหูสูตรนั้นพ้นจากอบายทุกข์ไม่ได้เลยอุททาลกะได้ฟังคำของท่านดังนั้นแล้วคิดว่าพระราชาทรงเลื่อมใสคณะฤาษีตามพระอัธยาศัยแล้วแต่พราหมณ์ผู้นี้มาขว้างโคที่กำลังเที่ยวไป ทิ้งหยากเยื่อลงในพัดที่เขาคิดไว้แล้วเสียได้เราต้องพูดกับเขาเมื่อจะพูดจึงกล่าวคาถาที่สามว่าบุคคลผู้มีเวทตั้งพันอาศัยแต่ความเป็นพหูสูตรนั้นยังไม่บรรลุจรณธรรมแล้วจะพ้นจากทุกข์ไปไม่ได้อาตมาภาพย่อมสำคัญว่าเวททั้งหลายก็ย่อมไม่มีผลจรณธรรมอันมีความสำรวมเท่านั้นเป็นความจริงบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอภลาความว่าในวาทะของท่านเวททั้งหลายและศิลปะที่เหลือย่อมถึงความไม่มีผลเพราะฉะนั้นจะเรียนเวทและศิลปะเหล่านั้นไปทำไม จรณะกับการสำรวมศีลเท่านั้นจึงสำเร็จเป็นสัจจะอันหนึ่งลำดับนั้นปุโรหิตกล่าวคาถาว่าเวททั้งหลายจะไม่มีผลก็หามิได้จรณธรรมอันมีความสำรวมนั้นนั่นแลเป็นความจริงแต่บุคคลเรียนเวททั้งหลายแล้วย่อมได้รับเกียรติคุณท่านผู้ฝึกฝนตนด้วยจรณธรรมแล้วย่อมบรรลุสันติบรรดาบทเหล่านั้นบทว่านาเหวะความว่าเราไม่ได้กล่าวว่าเวททั้งหลายไม่มีผลก็แต่ว่าจรณธรรมพร้อมกันกับการสำรวมเป็นความจริงทีเดียวคือเป็นสภาวะอันสูงสุดเพราะเหตุนั้นแลจึงสามารถพ้นจากทุกข์ได้บทว่าสันติงปานุนาติความว่าเมื่อบุคคลฝึกฝนตนด้วยจรณธรรมกล่าวคือสมาบัติย่อมถึงพระนิพพานอันกระทำความสงบแห่งหทัยอุทาลกะได้ฟังดังนั้นแล้วคิดว่าเราไม่อาจโต้กับปุโรหิตนี้ด้วยอำนาจเป็นฝ่ายแย้งได้ธรรมดาบุคคลที่จะไม่ทำความใยดีในคำที่ถูกกล่าวไม่มีเลยเราต้องบอกความเป็นลูกแก่เขาจึงกล่าวคาถาที่ห้าว่าบุตรที่เกิดแต่มารดาบิดาและเผ่าพันธุ์ใดอันบุตรจะต้องเลี้ยงดูอาตมาภาพเป็นคนคนนั้นแหละมีชื่อว่าอุทาลกะเป็นเชื้อสายของวงตระกูลโสธิยะแห่งท่านผู้เจริญ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพัจจาความว่าบิดามารดาและพวกพ้องที่เหลือเป็นผู้ได้นามว่าเป็นผู้อันบุตรต้องเลี้ยงดูอาตมาภาพก็เป็นบุตรผู้นั้นแหละที่จริงตนนั้นแหละย่อมเกิดเพื่อตนได้แม้อาตมาภาพก็เกิดแล้วที่โคนไม้คูนเพราะท่านกล่าวตั้งชื่อไว้แล้วทีเดียวอาตมาภาพชื่ออุทาลกะนะท่านผู้เจริญ เมื่อท่านปุโรหิตถามว่าแน่หรือคุณชื่ออุทาลกะท่านตอบว่าแน่สิถามต่อไปว่าข้าพเจ้าให้เครื่องหมายไว้แก่มารดาของท่านเครื่องหมายนั้นไปไหนเล่าตอบว่านี่พราหมณ์พลางวางแหวนลงในมือของท่านพราหมณ์จำแหวนได้แต่ยังกล่าวว่าคุณเป็นพราหมณ์ตามโอกาสที่เลือกเรียนแต่จะรู้พราหมณธรรมละหรือเมื่อจะถามพราหมณธรรมจึงกล่าวคาถาที่หกว่าดูก่อนท่านผู้เจริญบุคคลเป็นพราหมณ์ได้อย่างไรเป็นพราหมณ์เต็มที่ได้อย่างไรความดับรอบจะมีได้อย่างไร เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมะบัณฑิตเรียกว่ากระไร อุทาลกะเมื่อจะบอกแก่ท่านจึงกล่าวคาถาที่เจ็ดว่า บุคคลเป็นพราหมณ์ต้องบูชาไฟเป็นนิจต้องรดน้ำเมื่อบูชายันต้องยกเสาเจวิตผู้กระทำอย่างนี้จึงเป็นพราหมณ์ผู้เกษมด้วยเหตุนั้นชนทั้งหลายจึงพากันสรรเสริญว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมะบรรดาบทเหล่านั้นบทว่านิรังกัตวาอัคคิมาทายะความว่าบุคคลผู้เป็นพราหมณ์ต้องก่อไฟบำเรอไฟมิให้ขาดระยะบทว่าอาโปสินจังชยังอัสเสติยูปังความว่าเมื่อกระทำการรดน้ำเมื่อจะบูชาสัมมาปาสยันก็ดีวาจาเปยยันก็ดีนิรัคยันก็ดีต้องให้ยกเจวิตทองขึ้นทำอย่างนี้จึงจะเป็นพราหมณ์ผู้ถึงความเกษมบทว่าเขมีได้แก่ถึงความเกษมบทว่าอมาปยิงสุความว่าก็ด้วยเหตุนั้นนั่นแลชนทั้งหลายย่อมพากันเรียกว่าผู้ดำรงอยู่ในธรรมะปุโรหิตได้ฟังดังนั้นแล้วเมื่อติเตียนพราหมณ์ตามที่เขากล่าวจึงกล่าวคาถาที่แปดว่าความหมดจดย่อมไม่มีด้วยการรดน้ำอันหนึ่งพราหมณ์จะเป็นพราหมณ์เต็มที่ด้วยการรดน้ำก็หาไม่ขันติและโสรจะย่อมมีไม่ได้ทั้งผู้นั้นจะเป็นผู้ดับรอบก็หาไม่ได้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าเสจเนนะความว่าปุโรหิตแสดงพรามณธรรมทั้งหลายที่เขากล่าวข้อเดียวคือด้วยการรดน้ำห้ามเสียทุกข้อไปข้อนี้มีอธิบายว่าอันความหมดจดมีไม่ได้เลยด้วยการบำเรอไฟด้วยการรดน้ำหรือด้วยฆ่าสัตว์บูชายันด้วยเหตุเพียงเท่านี้จะเป็นพราหมณ์ผู้บริบูรณ์สิ้นเชิงก็มิได้ความอดทนคือความอดกลั้นจะมีไม่ได้ความสงบเสงี่ยมคือศีลจะมีไม่ได้และจะชื่อว่าเป็นผู้ดับโดยรอบเพราะความดับเสียรอบด้านซึ่งกิเลสก็ไม่ได้ลำดับนั้นอุทาลกะเมื่อจะถามว่าถ้าว่าไม่เป็นพราหมณ์ด้วยอย่างนี้ละก็จะเป็นได้อย่างไรกันจึงกล่าวคาถาที่เก้าว่าดูก่อนท่านผู้เจริญบุคคลเป็นพราหมณ์ได้อย่างไรและเป็นพราหมณ์เต็มที่ได้อย่างไรความดับรอบจะมีได้อย่างไรผู้ตั้งอยู่ในธรรมะบัณฑิตเรียกว่ากระไรฝ่ายปุโรหิตเมื่อจะกล่าวแก่เขาก็กล่าวคาถาต่อไปว่าบุคคลผู้ไม่มีไร่นาไม่มีพวกพ้องไม่ถือว่าเป็นของเราไม่มีความหวังไม่มีบาปคือความโลภสิ้นความโลภในภพแล้วผู้กระทำอย่างนี้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ผู้เกษมเพราะเหตุนั้นชนทั้งหลายจึงได้พากันสรรเสริญว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรมะ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอักเขตพันธุได้แก่ผู้ไม่มีไร่นาไม่มีพวกพ้องอธิบายว่าท่านผู้เว้นแล้วจากการครอบครองไร่นาบ้านตำบลชื่อว่าผู้ไม่มีไร่นาเว้นขาดแล้วจากการปกครองพวกพ้องทางญาติพวกพ้องทางมิตรพวกพ้องทางสหายและพวกพ้องทางศิลปะชื่อว่าผู้ไม่มีพวกพ้องผู้เว้นแล้วจากการถือว่าเป็นของเราด้วยอำนาจตัณหาและทิฏฐิในสัตว์และสังขารทั้งหลายชื่อว่าผู้ไม่ถือว่าของเราผู้เว้นแล้วจากความหวังในลาภในทรัพย์ในบุตรและในชีวิตชื่อว่าผู้หมดความหวังเว้นแล้วจากความโลภอันเป็นบาปได้แก่ความโลภในฐานะอันไม่สม่ำเสมอชื่อว่าผู้หมดบาปคือความโลภสิ้นความยินดีในภพแล้วชื่อว่าผู้สิ้นความโลภในภพแล้วลำดับนั้นอุทาลกะกล่าวคาถาว่า กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนจันทานคนเทอยากเยื่อทั้งปวงเป็นผู้สงบเสงี่ยมฝึกฝนตนแล้วย่อมดับรอบได้ทั้งหมดเมื่อคนทุกๆคนเป็นผู้เย็นแล้วยังจะมีคนดีคนเลวอีกหรือไม่บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอัตถิเสยโยวะปาปิโยความว่าอุทาลกะถามว่ากษัตริย์เป็นต้นเหล่านี้ทุกคนย่อมมีคุณสมบัติคือความเป็นผู้แช่มชื่นได้ทั้งนั้นก็เมื่อเป็นอย่างนี้กันแล้วความต่ำความสูงอย่างนี้ว่าผู้นี้ดีกว่าผู้นี้เลวกว่ามีหรือไม่มีลำดับนั้นเพื่อจะชี้แจงว่าจำเดิมแต่บรรลุพระอรหันต์ไปขึ้นชื่อว่าความต่ำความสูงย่อมไม่มีแก่เขาพราหมณ์กล่าวคาถาว่ากษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนจันทานคนเทอยากเยื่อทั้งปวงเป็นผู้สงบเสงี่ยมฝึกฝนตนแล้วย่อมดับรอบได้ทั้งหมดเมื่อคนทุกๆคนเป็นผู้เย็นแล้วย่อมไม่มีคนดีคนเลวเลย ลำดับนั้นเมื่ออุทาลกะจะติเตียนปุโรหิตนั้นจึงกล่าวสองคาถาว่า กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนจันทานคนเทอยากเยื่อทั้งปวงเป็นผู้สงบเสงี่ยมฝึกฝนตนแล้วย่อมดับรอบได้ทั้งหมดเมื่อคนทุกๆคนเป็นผู้เย็นแล้วย่อมไม่มีคนดีคนเลวเลยเมื่อเป็นอย่างนี้ท่านชื่อว่าทำลายความเป็นเชื้อสายแห่งตระกูลโสธิยะจะประพฤติเพศพราหมณ์ที่เขาสรรเสริญกันอยู่ทำไม คาถานั้นมีอรรถาธิบายว่าแม้นว่าความพิเศษของผู้มีคุณเหล่านั้นไม่มีเลยและย่อมเป็นวรรณะเดียวกันได้แล้วก็เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านก็กำลังทำลายความเป็นผู้อุภโตสุชาติเสียชื่อว่ากำลังประพฤติทำลายความเป็นพราหมณ์ลงเสมอกับจันทานทำลายความเป็นเชื้อสายแห่งสกุลโสตถิยะเสียสิ้นครั้งนั้นท่านปุโรหิตจะเปรียบเทียบให้เขาเข้าใจจึงกล่าวสองคาถาว่าวิมานที่เขาคลุมด้วยผ้ามีสีต่างๆกันเงาแห่งผ้าเหล่านั้นย่อมเป็นสีเดียวกันหมดสีที่ย้อมนั้นย่อมไม่เกิดเป็นสีฉันใด ในมนุษย์ทั้งหลายก็ฉันนั้นเมื่อใดมานพบริสุทธิ์เมื่อนั้นมานพเหล่านั้นเป็นผู้มีวัตรดีเพราะรู้ทั่วถึงธรรมะย่อมละชาติของตนได้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าวิมานังมีอรรถาธิบายว่าวิมานหมายถึงเรือนหรือมณฑปบทว่าฉายาความว่าที่มุงด้วยผ้าย้อมสีต่างๆกันแสงฉายของผ้าเหล่านั้นจะเหลื่อมกันไม่ได้สีที่ย้อมต่างๆกันนั้นย่อมไม่เป็นสีวิจิตรไปแสงฉายทั้งหมดย่อมเป็นสีเดียวกันทั้งนั้นบทว่าเอวะเมวะความว่าแม้ในหมู่มนุษย์ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันพวกพราหมณ์ไม่มีความรู้บางพวกร่วมกันบัญญัติวรรณะสี่ไว้โดยหาการกระทำมิได้เลยเธออย่าถือว่าข้อนี้มีอยู่เลยการใดท่านผู้บัณฑิตในโลกนี้ผุดผ่องด้วยอริยมรรคการนั้นบุรุษบัณฑิตมีวัดดีคือมีศีลเพราะทราบนิพพานธรรมะตามที่ท่านเหล่านั้นบรรลุแล้วท่านเหล่านั้นย่อมเปลื้องชาติของตนเสียเพราะว่าตั้งแต่บรรลุพระนิพพานไปขึ้นชื่อว่าชาติก็หาประโยชน์มิได้เลยอุททาลกะไม่สามารถจะนำปัญหามาถามอีกได้ก็นั่งจำนนทีนั้นท่านพราหมณ์จึงกราบทูลถึงเขากะพระราชาว่าข้าแต่พระมหาราชพวกนี้ทั้งหมดเป็นผู้หลอกลวงจักพากันทำลายชมพูทวีปทั้งสิ้นเสียด้วยความหลอกลวงเป็นแท้พระองค์โปรดให้อุทาลกะสึกเสียตั้งให้เป็นปุโรหิตที่เหลือเล่าก็โปรดให้สึกเสียพระราชทานโล่และอาวุธโปรดให้เป็นเสวกเสียเถิดพระราชาตรัสว่าดีละท่านอาจารย์ได้ทรงกระทำอย่างนั้นแล้ว อุททาลกะเป็นข้าเฝ้าพระราชาไปตามยถากรรมพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในครั้งก่อนเธอก็เคยหลอกลวงเหมือนกันทรงประชุมชาดกว่าอุททาลกะในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุผู้หลอกลวงพระราชาได้มาเป็นอานนท์ส่วนปุโรหิตได้มาเป็นเราตถาคตแล จบอรรถกถาอุททาลกชาดก